สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะถ่าย วิวบนสะพานลอยนะครับ สะพานลอย ข้ามมาจาก จูร่ง Jurong Connection Park นะครับผม จากจูร่ง ข้ามมาหา สถานีรถไฟบุญเลนะครับผม สถานีรถไฟบุญเลนะครับตรงสะพานลอยนะครับ ตรงนั้นเป็นจูร่ง Connection Park นะครับผม เป็นถนนทางไปทางโน้นตรงนี้ตรงเป็นที่เป็นสวนหย่อมนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ นี่ก็คือสะพานลอยนะครับข้างบนสะพานลอยนะครับ ตรงข้างในมีแมคโดนัลล์อะไรอยู่ด้วย เขาบอกว่าตรงนั้นชื่อจริงๆจูรงเซ็นทรัลพาร์คนะครับประมาณนั้นนะครับ ผมจะมารอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ข้างล่างนะครับตรงโน้นนะครับ ที่รถจอดนี่ ผมรอผู้จัดการมานะครับว่าโทรศัพท์ไปบอกแล้วนะครับ ส่งข้อความไปบอกแล้วว่าผมเรียบร้อยแล้ว <coughs> อันนี้ให้ดูบรรยากาศบนสะพานลอยครับผม ฝั่งนี้เป็น ฝั่ง shopping center นะครับ ของจูรงพอย shopping center นะครับ ตรงนี้ก็สะพานทางรถไฟฟ้ารถไฟลอยฟ้านะครับ สถานีก็ตรงนี้นะครับข้างบนนะครับ สถานีข้างบนนะครับ ตรงนั้นก็คือจูรงพอย shopping center นะครับ ผมลงบันไดนะครับกลัวรถมาก่อนนะครับ สะพานลอยนะครับ ผมส่งข้อความไปบอกผู้จัดการแล้วว่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมารอที่เดิมนะครับ ที่ drop ผมลง แต่ก็ยังไม่เห็นมานะครับ เดี๋ยวไปนั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ครับผม นั่งรอที่ป้ายรถเมล์ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ฝนลงเม็ดปล่อยๆแล้วตอนนี้ ฝนลงเม็ดนะครับ ไม่รู้ว่าแกได้อ่านข้อความหรือเปล่าเพราะว่าแบตเครื่องนั้นนะครับ เครื่องที่มีแอปพลิเคชันส่ง WhatsApp ให้แกมันแบตผมหมดนะครับ ผมส่งข้อความไปหาแล้ว แบตผมเหลือไม่ถึง 10% นะครับ เพราะว่าให้เขาชาร์จให้อยู่ที่คลินิกหมอชาร์จให้ได้ 10% เองครับ ใช้ชั่วคราว คลินิกที่ผมไป เอ็กซเรย์นะครับผม คงต้องรออยู่ที่นี่นะครับผม เพื่อฝนตกก็พอได้หลบตรงนี้นะครับ ป้ายรถเมล์นะครับตรงนี้ก็มีหลังคาอยู่นะครับแต่ถ้าฝนสาดแรงก็เปียกนะครับ ถ้ามันฝนสาด ฝนกำลังลงเม็ดนะครับตอนนี้ว่าแล้วสิงคโปร์เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ แทบทุกวันนะครับผมวันละ2ฤดู ตอนเช้านี่ร้อนอบอ้าวมากๆนะครับร้อนมากๆเมื่อเช้านี้ผมปั่นจักรยานไปที่ทำงานแต่เช้าก็ยังเหงื่อซึมเลย นะครับ แต่บ่ายมาก็จะมีฝนแบบนี้นะครับเป็นอย่างนี้ ยังไม่เห็นรถมาก็ต้องรออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับแก้ขัดไปก่อนนะครับก็เป็นโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องสำรองนะครับปกติผมไม่ได้ใช้อะไร มีแต่เปิด YouTube อย่างเดียว ไม่ค่อยได้ใช้ถ่ายเพราะว่าภาพมันจะไม่คมชัดเท่าไหร่เครื่องนี้ ไม่รู้จะปรับยังไง ดูบรรยากาศนะครับฝั่งโน้นเป็นสวนนะครับสวนสาธารณะนะครับสวนหย่อมสวนพักผ่อนนะครับ วันอาทิตย์แต่ก่อนที่ไม่มีการล็อกดาวน์นะครับนี่ คนจะเต็มหมดเลยนะครับทั้ง แรงงานต่างชาติไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย คนไทยก็ไม่มาเยอะเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็มีนะครับมีเบาบางแต่ว่าบังกลาอินเดียกับฟิลิปปินส์อินโดนี่เยอะมากเต็มหมดเลยนะครับในสวน วันอาทิตย์นะครับเราจะมาปิกนิกกันมากิน หาอะไรมาทานกินมาจัดงานวันเกิดอะไรกันเลี้ยงฉลองกันอะไรประมาณนั้นนะตรงสวนฝั่งโน้นนะครับ เป็นสวนสาธารณะครับแหล่งพักผ่อนนะครับ ฝนลงเม็ดนะครับผม รถผมมาแล้วครับรถผมมาแล้ว โอเคแค่นี้ก่อนครับ